วัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมไม่เห็นคลิปวิดีโอหนึ่งมานะครับ มันจะเป็นคลิปวิดีโอ What if จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไททัน Cameraman ต้องมา vs กับ Mecha Godzilla คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นคลิปวิดีโอที่ ผมคิดว่า เป็นคลิปวิดีโอที่มันที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาแล้วนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอ Skibidi Toilet ที่เจอกับ Godzilla บ่อยมากช่วงเนี้ยนะผมไปหาดูมาเนี่ย ช่วงนี้มีแต่ไททัน vs Godzilla เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไททัน Speakerman ไททัน TV Man ไททัน Cameraman เยอะเดี๋ยวนี้นะครับผมเอาไททันจากเรื่อง Skibidi Toilet ไปต่อสู้กับ Mecha Godzilla อย่างเรื่อง Kong X Godzilla เฮ้ย จังบ้าตายนะครับ เราก็อยู่กับคุณเดอะวอสนั่นเองครับ โอเคนะครับผมนะ โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม นะ ก่อนจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าพอกันเลยกันเราก็เข้าไปดูกันเลยเราเข้าไปดูกันเลย เปิดฉากมาฉากแรกเลยนะครับ เราก็จะได้เห็น Cameraman 1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับผมนะ รวม POV Man ไปด้วยก็เป็น 8 คนนะ โดยจะมี Cameraman คนหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังนั่งเศร้าอยู่ก็คือ Cameraman คนนี้ Cameraman ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Cameraman ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ มันจะเป็น Cameraman ที่เขากำลังนั่งอยู่นะครับ แล้วก็จะมีพี่คิริโตะนะครับ แถมยังมี Cameraman คนนี้นะครับ และยังมี Cameraman คนนี้อีก Cameraman อยู่ตรงไหล่เลยนะครับ แล้วก็มี สองสาว TV Woman กับ Camera Woman นะครับ คนสุดท้ายก็คือ Cameraman ดู iPad นะครับนะ แล้วก็ Cameraman คนนี้นะครับ ที่เดินผ่าน POV Man ไปใช่ไหมก็น่าจะพูดถึงกันแล้วนะครับ แล้วจู่ๆนะครับผมมันก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะ iPad นะครับมันมีหน้าจอสีแดงอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงมีสัญญาณแจ้งเตือน ไททัน Cameraman พี่ใหญ่ของเรา ก็ทำการใช้jetpack บินมาที่นี่ และ POV Man ก็ทำการกดไลค์ให้กับไททัน Cameraman และพี่ไททัน Cameraman ก็ทำการกดไลค์ไปให้ POV Man อีกครั้ง ทันใดนั้นเนี่ยนะครับจู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังตุ้มนะครับไททัน Cameraman และ POV Man เนี่ย หันไปดูเสียงระเบิดอันนั้นนะครับ และเมื่อหันไปเนี่ยก็ได้เจอกับ Mecha Godzilla ที่เดินมาหาไททัน Cameraman และมันนะครับก็ได้และตรงมือของมันเนี่ยนะครับ ก็มีสายฟ้าเนี่ยนะครับผมนะ ติดอยู่ตรงมือของมันด้วย เป็นสายฟ้าเหมือนกับ ขนสั่นสะเทือนในเรื่องวันพีซเลยอะ และเจ้า Mecha Godzilla ก็แสดงการเกรี้ยวกราดใส่ไททัน Cameraman โดยการคำรามใส่ไททัน Cameraman ครับ มันก็ไม่ใช่บอกว่ากูไม่ใช่มิตรมึงนะ อะไรอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งพี่ไททันคาเมล่าแมนนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้หันมามอง POV แมนเลิ่กลั่กก่อนจะปิดหน้าอกเอากล้องห้อยหลัง แล้วเอาปืนขึ้นมาจากแขน แล้วก็ยิงใส่เมกากอซิล่านะครับเหมือนกับว่าเปิดก่อนได้เปรียบอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วลูกกระสุนมันก็ไปโดนเมกากอซิล่าจนมันโกรธเกรี้ยว มันก็เลยพ่นลำแสงสีแดงออกจากปากเขาใส่ไททันคาเมล่าแมนในจังหวะนั้นพี่ไททันคาเมล่าแมนก็หยิบโล่ขึ้นมาครับก่อนที่พี่แกเนี่ยโล่มันจะระเบิดเพราะแรงลำแสงสีแดงจากปากของเมกากอซิล่าไททันคาเมล่าแมนเลยหยิบค้อนขึ้นมาและกางปีกครับเมกากอซิล่าชาร์จบัตรสายฟ้าพุ่งเข้ามา แต่ไททันคาเมล่าแมนก็หลบไปได้บินหลบไปได้แล้วก็ยิงปืนใส่เมกากอซิล่าไปอีกหนึ่งนัดแล้วก็ landing ลงมา ซึ่งเมกากอซิล่าก็หันมามองไททันคาเมล่าแมนแล้วก็คำรามโกรธเกรี้ยวใส่ไททันคาเมล่าแมนชูนิ้วไปมาครับ เฮ้อไอ้น้อง นี่ไม่ใช่เรื่องตลก กินตดไม่ใช่เรื่องประหลาด และไททันคาเมล่าแมนนะครับก็ทำการยิงปืนไปอีกหนึ่งสองสองนัดเข้าใส่เมกากอซิล่าเต็มๆครับ เมกากอซิล่าไม่เห็นไททันคาเมล่าแมนยิงลูกกระสุนมาสองนัดก็เลยยิง missile เข้าใส่แต่ไททันคาเมล่าแมนก็ค้อนเข้ามาป้องกัน แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งนัดครับผมทีเดียวเมกากอซิล่าหน้าหงายเมกากอซิล่าใช้หางฝ่าย ทำการนะครับสกัดขาไททันคาเมล่าแมนจนล้มลง และเมกากอซิล่าก็ไปจับหัวของไททันคาเมล่าแมนและก็จับเกาะที่ขาของไททันคาเมล่าแมนเตรียมที่จะดึงทั้งสองออกมาพร้อมกัน แต่ดึงหัวไม่ขาด ไททันคาเมล่าแมนก็เลยยิงปืนใส่อัดใส่คางของเมกากอซิล่าเมกากอซิล่าก็ไม่รอช้า จับขาและตัวของไททันคาเมล่าแมนยกขึ้นมาเตรียมที่จะฉีกเป็นชิ้นๆ แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแมนก็ได้โผล่เข้ามาช่วยไททันคาเมล่าแมนโดยการยิง missile หนึ่งนัดใส่หัวของเมกากอซิล่าเมกากอซิล่าหันไปมอง และคำรามใส่เฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแมนลำหนึ่งที่บินมาหาเมกากอซิล่าก่อนจะตามมาอีกสองสามตัวสี่ห้าหกโอ้โหเยอะจัด และมันก็กระหน่ำยิง missile ใส่เมกากอซิล่าเข้าอย่างจัง เมกากอซิล่ายกไททันคาเมล่าแมนขึ้นมา ตอนแรกนึกว่าบังกระสุนแต่ไม่ใช่โยนทิ้ง แล้วก็หันมาจัดการกับเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแมนทั้งหมด ซึ่งก็บอกก่อนเลยว่าความเกรี้ยวกราดของเมกากอซิล่าทำให้สามารถจัดการเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแมนไปได้ทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เจ้าเมกากอซิล่ามันก็ได้หันไปมองตรงตึกหันมามอง POV แมน และจากนั้นไททันคาเมล่าแมนก็ลุกขึ้นมา และเมกากอซิล่าก็ชาร์จหมัดสายฟ้า ต่อยเข้าไปที่หัวของไททันคาเมล่าแมนอย่างจังจนหัวโยก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไททันคาเมล่าแมนก็จะเล็งปืนยิงอีกครั้ง แต่เมกากอซิล่าก็สามารถดึงปืนออกจากแขนของไททันคาเมล่าแมนได้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เอามาฟาดหัวไททันคาเมล่าแมนเขาอย่างจังไอ้โคตรฮาระเบิดเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมกากอซิล่านะครับก็ทำการ จับตัวของไททันคาเมล่าแมนขึ้นมา ชาร์จหมัดสายฟ้า และต่อยใส่ท้องของไททันคาเมล่าแมนเข้าอย่างจังในจังหวะนั้นไททันคาเมล่าแมนจุก จนไม่สามารถแบบขยับตัวไปไหนได้ และพี่แกนะครับก็รู้สึกว่าจะยอมแพ้และมือนี่และเมกากอซิลล่าก็พยายามจะชาร์จลำแสงอีกครั้ง แต่ไททันคาเมล่าแมนก็หันมาใช้แผนเหลี่ยม ใช้ลำแสงจากแกนกลาง ไฟจากแกนกลางเข้าใส่แขนของเมกากอซิลล่าจนมันปล่อยตัวไททันคาเมล่าแมนแล้วมือของมันก็ระเบิดจนมือของมันหาย คือมือขาดไปข้างหนึ่งไททันเมกากอซิล่ามันก็คำรามใส่ไททันคาเมล่าแมนด้วยความโกรธเกรี้ยวเพราะไททันคาเมล่าแมนเนี่ยมาทำมือของมันหาย แต่ว่าพี่คิริโตะก็ได้เข้ามาช่วยไททันคาเมล่าแมนเอาไว้ ในการหลอกล่อเมกากอซิล่าให้หันมาสนใจพี่แก ส่วนไททันคาเมล่าแมนก็ลุกขึ้นมา แล้วก็หันมามอง POV แมนครับเหมือนกับว่าอยากออกกล้อง แต่โดยที่พี่แกออกกล้องมานานแล้ว และพี่ไททันคาเมล่าแมนก็จะได้ทำการ มองที่กล้องอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมสักพักใหญ่เลยนะ และพี่ไททันคาเมล่าแมนเนี่ยนะครับก็ได้ยินเสียงระเบิด จากการต่อสู้ระหว่างคิริโตะกับเมกากอซิล่าไททันคาเมล่าแมนก็เลยลุกขึ้นมา แล้วก็หันไปมองการต่อสู้ กันระหว่างคิริโตะและเมกากอซิล่าตอนนี้เมกากอซิล่ามองหาคิริโตะส่วนทีวีวูแมนก็มาทะเลาะกับคาเมล่าวูแมนคือมันใช่เวลาไหมเมกากอซิล่าตัวต้องบักเอกให้คิริโตะไปช่วย พี่คิริโตะทำการโยนระเบิดหรือว่าทิ้ง bomb ใส่เมกากอซิล่ามันโกรธเกรี้ยว มันโกรธคิริโตะมากมันเลยพ่นไฟใส่คิริโตะ จนพี่คิริโตะล้มไปไททันคาเมล่าแมนทำการใช้ปืนดูดดูดค้อนของพี่แกมา หลังจากนั้นก็เอามาฟาดใส่เมกากอซิล่าใส่มือของเมกากอซิล่า เอาค้อนปัดปีกเอาค้อนปัดไปตรงคางของเมกากอซิล่าปัดหาเมกากอซิล่า และเมกากอซิล่าก็ต่อยมาที่ไททันคาเมล่าแมนไททันคาเมล่าแมนบินขึ้นไปข้างบนในการใช้ jetpack แล้วก็จับค้อนเอาไว้แน่นก่อนจะกระโดดลงมาใช้ค้อนทุบหัวใส่เมกากอซิล่าจนระเบิดอย่างแรง จังหวะนี้เมกากอซิล่าตายไม่รู้แต่มันก็ยังไม่ตายนะครับ แค่มีไฟตรงตาเฉยๆไททันคาเมล่าแมนกำลังจะใช้ค้อนทุบไปที่หัวอีกครั้ง แต่ค้อนแม่งก็หักไปแล้ว จากการทุ่มลงเมื่อกี้ ไททันคาเมล่าแมนเลยเปลี่ยนมาใช้หมัดต่อยเมกากอซิล่าแทนครับ ต่อยไปสองสามทีมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวขอนับดูก่อนหนึ่งสองสาม ต่อยไปสามทีแล้วก็มายืนประจันหน้ากับเมกากอซิล่า เมกากอซิล่าเมื่อมันได้สติเนี่ยนะครับไททันคาเมล่าแมนกำลังจะปล่อยไฟแต่มันก็ทำการใช้ลำแสงและ อะไรนะ ใช้ลำแสงและก็ missile โจมตีใส่ไททันคาเมล่าแมน ไททันคาเมล่าแมนก็เลยล่าถอยกลับไปเพราะโดนลำแสงสีแดงจากเมกากอซิล่าจนไฟสีแดงเนี่ยมันครอบพี่ไททันคาเมล่าแมนเลยครับ และเมกากอซิล่าก็ชาร์จหมัดสายฟ้าเตรียมเข้ามาแต่พี่ไททันคาเมล่าแมนก็หลบไปได้ มันก็เลยใช้หางของมันเสียบเข้าที่เอวของพี่ไททันคาเมล่าแมนแล้วจับพี่แกมาดู ก่อนจะเอาหมัดสายฟ้าต่อยไปที่พี่ไททันคาเมล่าแมนเขาอย่างจัง แต่หมัดสายฟ้าไม่ได้ทำอะไรกับไม่ได้มีพิษมีภัยเมกาก็ซิล่าก็เลยเปลี่ยนมาถีบแทน ไททันคาเมล่าแมนก็ชาร์จ jetpack แล้วบินขึ้นไปหวังจะต่อยแต่มันก็จับพี่ไททันคาเมล่าแมนแล้วทุ่มลงกับพื้นอย่างแรงจนระเบิด บอกกันเลยว่าการระเบิดรอบนี้โคตรแรง แรงกว่าพี่ไททันคาเมล่าแมนอีกเหล่าคาเมล่าวูแมนและคาเมล่าแมนแล้วก็พีโอวีแมน เลยหยิบปืนขึ้นมาหวังจะยิงใส่เมกาก็ซิล่า ซึ่งเมกาก็ซิล่าเนี่ยตอนนี้มันกำลังเล่นงานพี่ไททันคาเมล่าแมนแต่มันก็โดนลูกกระสุนจากพวกจิ๊กจอยของพวกไททันคาเมล่าแมนนะครับแล้วมันก็รู้ได้ทันทีว่า พวกคาเมล่าแมนนั้นมันยิงเสร็จตนเอง มันก็เลยทำการอ้าปากและชาร์จลำแสงสีแดงเข้าใส่ POV Man หรือว่ากลุ่ม POV Man นั่นเอง ทำให้หน้าจอเนี่ยร้าวไปสักพักครับ ก่อนที่หน้าจอน่ะจะกลับมาอีกครั้ง และเราจะได้เห็นเจ้าเมกาก็ซิล่าที่ในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มันพ่นไฟเสร็จเนี่ยนะครับผมนะ มันก็เริ่มทำตัวตรงอะนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะ เจ้าเมกาก็ซิล่าเนี่ยนะผมมันก็ทำการนะครับปัดมันก็ทำการนะครับผมปัดเศษหินของไททันคาเมล่าแมนออกนะครับนะเพื่อที่จะได้ฆ่าไททันคาเมล่าแมนแบบง่ายๆ และหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าเมกาก็ซิล่านะครับผมนะ มันก็ทำการชาร์จลำแสงจากปากอีกครั้ง และคำรามใส่และคำราม ใส่ฟ้านะคือเงยขึ้นไปคำรามแล้วก็พ่นไฟลงมาใส่พี่ไททันคาเมล่าแมนเขาอย่างจัง และซีรีส์นี้ก็ได้ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้นะครับผมคิดว่านะครับผมมันไม่จบง่ายๆหรอกครับผม ต้องมีไททันคาเมล่าแมนคนเดียวด้วยนะสู้กับเมกาก็ซิล่าและไททันคาเมล่าแมนจะเอาอะไรไปสู้กับมันล่ะดูตัวดูสิ ต่างกันมากเลยนะเนี่ยดูดิ ทั้งร่างกายนะผมต่างกับพี่ไททันคาเมล่าแมนมากเลยนะเมกาก็ซิล่า มันต้องมีไททันทีวีแมนไททันสปิเกอร์แมนนุ่นผมยังมีคลิปวิดีโออีกคลิปวิดีโอหนึ่งเกี่ยวกับ3ไททันจัดการเมกาซิล่าครับ แต่ไม่ใช่เมกาก็ซิล่าแบบไททันคาเมล่าแมนฉบับนี้นะ ผมนะ โอเคนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากจะเข้าไปดูคุณช่องคุณเดอะเวิร์ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับนะ สามารถไปดูกันได้นะ แปะลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายนะครับ ไปดูกันได้เลยครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลา
Secure your Skibidi collection in stores and online.